เรื่องของสุขภาพตอนนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับเป็นวิกฤตเฉพาะหน้าที่เรากำลังเผชิญอยู่แต่ระยะยาวครับนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเช่นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเดิมทีมีแผนที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้แต่ตอนนี้มีโควิดรอบที่สามต้องไปดูแล้วล่ะฮะว่าที่จังหวัดภูเก็ตจะมีการปรับตัวกันอย่างไรกับวิกฤตในครั้งนี้ติดตามจากรายงานครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ในจังหวัดภูเก็ต ส่งผลให้มียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นต่อวันวันละ ยี่สิบ คน ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมหารือเร่งปรับแผนวางมาตรการรับนักท่องเที่ยว โดยไม่เปิดให้ท่องเที่ยวทั้งเกาะ พร้อมวางมาตรการป้องกันคัดกรองคนเข้าเกาะจากพื้นที่สีแดง สิบเจ็ด จังหวัด ต้องฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มหรือมีใบรับรองตรวจไม่พบเชื้อโควิด แต่หากไม่มีทั้งสองอย่าง ต้องทำ Rapid Test โดยทางจังหวัดจะมีการบริการตรวจให้ฟรี สำหรับคนไทย ส่วนชาวต่างชาติต้องเสียค่าตรวจคนละ ห้าร้อย บาท ทั้งนี้ทางจังหวัดยังใช้มาตรการที่เข้มงวดคือ หนึ่ง การห้ามดำเนินการกิจกรรมการเรียนการสอน ยกเว้นการจัดสอบ สอง การปิดสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยง เช่น สถานบันเทิง สถานประกอบกิจการอาบอบนวดและสปา สาม งดออกใบอนุญาตหรือจัดให้มีการเล่นพนันชนไก่ กัดปลาหรือชกมวย สี่ ห้ามจัดกิจกรรมการดำน้ำ ผิวน้ำและธุรกิจดำน้ำลึก ห้า ปิดตลาดถนนคนเดิน หก ห้ามรวมกลุ่มทำกิจกรรมสังสรรค์พื้นที่สวนสาธารณะ สำหรับมาตรการดังกล่าวทางจังหวัดหวังว่าจะเป็นการยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อไม่ให้แพร่ออกไป แม้ว่าทางจังหวัดจะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจอีกครั้ง การหามาตรการที่จะไม่ปิดเมือง และไม่ต้องกักตัว แต่ต้องมีมาตรการในการควบคุมไม่ให้มีการแพร่เชื้อเพิ่มขึ้น การนำแนวทางที่เคยปฏิบัติมาในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกที่ หนึ่ง และ สอง มาปรับใช้ คือการให้ประชาชนในพื้นที่สีแดง สิบเจ็ด จังหวัดไม่นับภูเก็ต เมื่อเข้ามาสู่จังหวัดภูเก็ตแล้วต้องสแกน คิว อาร์ Code หมอชนะ ลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โกภูเก็ต ดอท คอม หลังจากนั้นเมื่อเข้าที่พักที่ใดต้องรายงาน อี ซี โอ ท้องถิ่นที่ติดตามตรวจสอบ ในการพักบ้านญาติจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำ หรือในส่วนที่พักโรงแรมจะให้ผู้ประกอบการจดแจ้งให้ลงทะเบียน เพื่อติดตามตัวให้ทำบันทึกรายละเอียดการเดินทางในแต่ละวันว่าไปที่ใด หรือไปพบใครบ้างอย่างไร เพื่อสะดวกต่อการติดตามในภายหลัง และขีดวงให้แคบที่สุด หากพบการติดเชื้อสำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง เสี่ยงต่ำ ให้มาทำสวอปหาเชื้อเพื่อตัดตอนให้เร็วที่สุด วรรณิสา ศรีรื่น ThaiPBS รายงาน
คุณผู้ชมคะแผนเดิมของจังหวัดภูเก็ตในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจะทำเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะก็คือเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบไม่ต้องกักตัวตามแผนเดิมของเขาก็คือหนึ่งกรกฎาคมแต่นั่นเป็นแผนก่อนที่จะเกิดการระบาดรอบใหม่และตอนนี้ปรับเปลี่ยนแผนยังไงบ้างนะคะดิฉันพูดคุยวิดีโอคอลเพิ่มเติมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะนายณรงค์วุ่นซิ่วอยู่ในสายนะคะท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะตอนนี้มาตรการที่เราดำเนินการควบคุมโรคทำอย่างไรแผนแซนด์บ็อกซ์นี้ยังเหมือนเดิมไหมคะ
ครับขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้จังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ย สถานะของเราเป็นสีแดง
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเปรียบเสมือนกับเป็นบททดสอบของเราต่อการที่จะเข้าไปสู่ การ มุ่งสู่เปิด จังหวัดหรือเปิดประเทศในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรามีบททดสอบที่สำคัญคือเราต้องกลับมาเป็นปกติให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งในการดำเนินการนี้ ในการกลับมาเปลี่ยนเร็วที่สุดนี้เราก็มีมาตรการหลายๆประการด้วยกัน ในการที่ทำอย่างไรที่จะ จากสีแดงต้องกลับมาเป็นสีเขียวไว้ได้ในเร็ว ซึ่งเรามีมาตรการที่วางกันไว้ก็คือว่าเราจะต้องคลีนและเคลียร์ภายในจังหวัดให้เรียบร้อย ในขณะเดียวกันก็สกัดกั้น เชื้อโรคที่จะมาจากข้างนอกนะครับ ในเรื่องการ เคลียร์ภายในนี่นะครับเราต้องแยกผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่มีความเสี่ยงสูงออกจากชุมชนหรือสังคมไม่ได้ ซึ่งก็เราก็มีมาตรการหลายๆประการด้วยกัน ตั้งแต่เรื่องของการที่จะ แยกแยกผู้ติดเชื้อ แยกผู้ติดเชื้อไปอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็เราเอาผู้ที่มีความเสี่ยงสูงไปอยู่ในสถานที่ที่เราจัดไว้ตามโรงแรมต่างๆซึ่งเป็นกลุ่ม ที่มีความเสี่ยงนี่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย สถานะของเราจากที่เรารับในขั้นตอนในแรกๆนะครับตอนนี้คิดว่าจากการประเมินของทุกฝ่ายรวมทั้งวิชาการเนี่ยเราน่าจะอยู่ในขั้นยันได้แล้ว และหลังจากนี้เราก็น่าจะไปสู่ขั้นรุกได้ครับ
ครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะเห็นบอกว่ามีแผนจะปิดด่านท่าฉัตรชัยอีกแล้วเหรอคะ
ครับ ในแผนที่จะปิดด่านท่าฉัตรไชยขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับก่อนที่จะไปถึงถึงประเด็นนั้นนะครับผมขออนุญาตขยายความตรงนี้นิดหนึ่งครับในการแยกผู้ติดเชื้อนี่นะครับตอนนี้เนี่ยจากตัวเลขที่ผู้ป่วยผู้ป่วยทั้งหมดในสามร้อยหกสิบเอ็ด สามร้อยหกสิบเอ็ดราย แล้วก็กลับบ้านไปแล้วหนึ่งร้อยสิบสองรายเพราะฉะนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่สองร้อยสี่สิบแปดราย เรามีความพร้อมในเรื่องของที่พักที่กักตัวผู้เสี่ยงที่โรงพยาบาลและก็โรงพยาบาลสนามตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการ แยกผู้ติดเชื้อ ผู้เสี่ยงออกจากชุมชนและสังคมเนี่ยณขณะนี้อยู่ที่วันสองวันอยู่ที่ตัวเลขอยู่ที่สิบสามรายสองวันแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งในจำนวนสิบสามรายเนี่ยนะครับวันละสี่รายเนี่ย มาจากการที่เราตั้งด่านสกัดกั้น
อืม
ที่ จะเข้ามาข้างนอกที่สนามบินและที่ท่าฉัตรไชยครับ
ครับตอนนี้แผนครับ
ซึ่งซึ่งจากที่
เชิญครับ
ขออนุญาตเรียนว่าในช่วงตั้งแต่ที่เราเรามีการตรวจเข้มที่สนามบินนี่นะครับปรากฏว่า จากที่สนามบินเราตรวจคนไป สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด คน แล้วที่ท่าฉัตรไชยที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบหก คนเนี่ยพบว่ามีอยู่
ครับ
สิบสาม รายที่เป็นผู้ที่ติดเชื้อมีเชื้อเข้ามาเนี่ยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะนำส่งโรงพยาบาลได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าในตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เรา สิ่งที่เราตั้งไว้ที่มาตรการเราตั้งไว้เนี่ยมาตรการ เราตั้งไว้สามประการนะครับว่าเราไม่ได้กักตัว สิบสี่ วันนะครับที่ภูเก็ต
ครับ
แต่เราตั้งมาตรการว่าอันคนที่จะเข้ามาภูเก็ต ประการแรกถ้าฉีดวัคซีนมาครบสองเข็มแล้วเข้าได้ ประการที่สองถ้าตรวจเชื้อมาก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่มีเชื้อเข้ามาได้
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ได้ทำทั้งสองอย่างเนี่ยเราจะตรวจเข้มที่ทางที่สนามบินกับที่ท่าฉัตรไชยซึ่งผลการตรวจเป็นอย่างที่ผมได้นำกราบเรียนนะครับ
อืม ครับ ตอนนี้แผนเดิมของครับ
ซึ่งพอขณะนี้
แผนเดิมของภูเก็ตที่บอกว่าจะเปิดตอนเดือนกรกฎาคมเนี่ยฮะยังจะเปิดอยู่ไหมครับ หรือว่าอาจจะเลือกเปิดเป็นโซน มีการปรับเปลี่ยนแผนไหมครับ
เรายังมุ่งหน้าสู่จุดหมายเดิมนะครับ
อ่า
คือสิ่ง ขออนุญาตขยายความเพิ่มนะครับว่าที่ท่านถามเรื่องการเพิ่มประกาศปิดปิดการจราจรที่ท่าฉัตรไชยเนื่องจากว่าจากการที่เราประเมินการทำงานวันระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นว่าผู้ปฏิบัติงานของเรามีความเหนื่อยล้าพอสมควรเพราะฉะนั้นเวลาช่วงกลางคืนห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยเราจะขอปิดการจราจรชั่วคราวในทุกวันเพื่อจะได้ให้คนของเราได้มีเวลาพักมากขึ้นและขณะเดียวกันเราไม่รู้ต้องยืนระยะนานเท่าไหร่นะครับ แล้วมาตรการที่สำคัญอีกการหนึ่งที่เราทำคือนอกจากเราจัดการเชื้อภายในป้องกันเชื้อจากข้างนอกแล้วนะครับเราก็สร้างภูมิคุ้มกันของคนของเรา ซึ่งวันนี้ เราเรียนว่าเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยการฉีดวัคซีนเนี่ยเรากำลังดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเดือนมีนาคมเราฉีดไปได้ สองพัน คนในเดือนเมษายนนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังฉีดเข็มที่สองให้กับคนในเป้าหมาย หนึ่งแสน คน วันนี้เราฉีดมา ทุกวันวันนี้เป็นวันที่หก เฉลี่ยทุกวันที่ผ่านมาเราฉีดได้วันละ หนึ่งหมื่น คน เรามั่นใจว่าในเดือนเมษายนนี้นะครับ เราจะฉีดวัคซีนให้กับคนภูเก็ตได้จำนวนประมาณ
เอาเลย ครับ
ค่ะ
หนึ่งแสนกับ สองพัน คนนะครับนี่การสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ เบื้องต้นตรวจสอบเพียงเท่านี้ค่ะ
แล้ว
ท่านผู้ว่าคะขอบคุณค่ะ น่าจะได้ข้อมูลเพียง
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
พอแล้วสำหรับที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
อืม
เห็นภาพชัดเจนค่ะว่าตอนนี้สกัดการระบาด
ครับ อืม
แล้วก็เร่งการฉีดวัคซีนนะคะยังเป็นแผนเดิมอยู่
ครับ
ตั้งใจที่จะเปิดประเทศเปิดรับนักท่องเที่ยว ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ได้ ซึ่งถ้าทำสำเร็จก็จะเป็นภูเก็ตโมเดล แล้วจุดท่องเที่ยวอื่นๆ ก็จะทำตามด้วยค่ะ
ครับ